สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ แล้วก็การงานการเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ใน 3 เดือนนี้ มาอัปเดตกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 นะคะ ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ ก็คือทางสุริยปฏิทินไทย วันที่นะคะก็พิมพ์แล้วใต้คลิป แล้วก็อธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนาเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง นะคะ เป็นดวงใครก็ไม่รู้แหละ ก็คืออยากบอกว่าคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปเนี่ยไปตัดสินใจว่าเป็นของเราทุกอย่างนะคะ ดูเป็นแนวทางเนาะ แล้วถ้าพูดถึงความรักไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันเนาะนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลอันนี้ใบแรกของคุณเลยนะคะไพ่พลังงานนะคะใบแรกก็คือตัวคุณคือ8เหรียญค่ะเพื่อนๆเหรียญก็คือทรัพย์สินเงินทองนะคะ หรือเรามุ่งมั่นเรื่องงานเรื่องเงิน บางท่านอยากจะเก็บเงินเก็บทองให้ได้มากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะอยากมีบ้านอยากมีรถนะคะ อยากมีที่มีทาง หรืออยากมั่นคงมากกว่านี้นะคะใบแรกของคุณไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่อยากมีความรักนะคะเพื่อนๆแต่ อันดับหนึ่งของคุณ3เดือนนี้แม่หมอว่าคุณจะไปโฟกัสเรื่องที่คุณอยากจะทำเรื่องที่คุณสนใจมากกว่า โยกกันอีกก็คือ3เหรียญนะคะ ช่วงนี้นะการเงินการทองบ่งบอกสถานการณ์ที่มั่นคงมากๆ จะมั่นคงขึ้นถ้าท่านใดที่สมมติแย่มาก่อน มันจะดีขึ้น ดวงชะตา The Temperance นะคะ นะคะกับ Wheel of Fortune ถ้า2ใบนี้ในพื้นดวง10ใบนะคะไม่รวมขยายเนาะค่ะ มันหมายถึง มันเป็นช่วงที่ แน่นอนล่ะค่ะเรานี่แหละเป็นคนลิขิตอันนี้บอกก่อนเนาะจะได้ไม่ได้บอกว่า แม่หมอมาให้คุณงมงายไม่ใช่นะคะ ไพ่ตัวเรานี่แหละค่ะเป็นคนลิขิตชีวิตตัวเอง แต่บางช่วงบางจังหวะดวงดาวบางอย่างนะคะ มีโอกาสทำให้เราได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างก็ได้มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ มันต้องปรับเปลี่ยนนะคะถามว่าเปลี่ยนแล้วดีไหมมันดีนะคะไพ่2ใบนี้มาอาจจะเป็นจังหวะของเราบางคนอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางคนมองถึงงานใหม่บางคนนะคะมองถึงโอกาสใหม่ๆของคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ มาดูที่ผ่านมาความรักเป็นยังไงบ้าง7ดาบ โยกกับ10ถ้วยนะคะ อันนี้ก่อนนะ นะ10ถ้วยมันบ่งบอกสถานการณ์บางท่าน พูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้วนะคะ บางคนก็อยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวแล้วไม่ว่าคุณจะแต่งงานหรือไม่แต่งมันหมายถึงการอยู่ร่วมกันเป็นแฟนเป็นสถานะหรือเป็นครอบครัวนะคะเพื่อนๆหรือพูดเรื่องอนาคต แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ7ดาบขึ้นมาเนาะ อุ๊ยนะคะมีคนแอบทำอะไรลับหลังเราอย่าลืมนะคะ ความลับไม่มีในโลก เรารับรู้เรารับเห็นบางคนก็โดนเทนะเพื่อนๆโดนเทไปอย่าง โอ้ทำไมเราโดนเทนะคะ เพื่อนๆอาจจะคิดอย่างนั้นนะคะแม่หมอว่ามีใครมาแทรกที่จริงว่า7ดาบนี้มันอาจจะ หมอว่าไม่มีหรอกค่ะที่เขาไปจากเราหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะแม่หมอว่าเขาอาจจะทำอะไรลับหลังเราตั้งนานแล้วก็ได้เพราะตกตำแหน่งอดีตที่ผ่านมานะคะแต่ Wheel of Fortune นะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆแม่หมอว่าคุณจะเริ่มทำใจคุณจะเริ่มโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำซะมากกว่านะคะตรงนี้นะ อ่านตรงนี้ก่อนเนาะยังไม่ได้ไปลึกทีนี้มาดูคนที่กำลังคบกำลังคุยแม่หมอว่า The Star คุณอาจจะเจอใครที่สุดเอ้ยเขา The Star นี้คนที่อาจจะเป็นโปรไฟล์ดีเช่น ถ้าไม่หน้าตาดีก็คือหน้าที่การงานดีหรือมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เขาดูดีนะคะเพื่อนๆคุณก็รู้สึกมีใจนะคะตรงนี้นะรู้สึกมีใจแต่ความสัมพันธ์มันยังนะคะ The Temperance เนาะเป็นความรักที่อาจจะแตกต่างถ้าโสดนะคะหรือมีโสดที่คนคุยยังไม่มีสถานะนะคะเพื่อนๆมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอคนที่แตกต่างคุณเช่นอายุ นะคะหน้าตาทางสังคมนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยหรือความห่างไกลนะคะตรงนี้แต่ว่าท่านบอกว่า The Temperance คือความผสมกลมกลืนการปรับการจูนมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันต้องอาศัยเวลานะคะตรงนี้นิดนึงนะคะอาศัยเวลานิดนึงนะไม่ได้แปลว่า3ปี5ปีคุณจะอยู่ที่เดิมแสดงว่ามันไม่ใช่แล้ว นะคะโสดจะพบเจอคนที่ใช่สำหรับคุณมองตาแล้วเข้าใจ นะคะตรงนี้นะเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะความรู้สึกใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างนะคะโชคชะตาวาสนาจะนำเขาเข้ามาเป็นคนที่เติมเต็มอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่แตกต่างกับคุณ แต่บางท่านนะคะหมอบอกเลยนะความสัมพันธ์นี้6ถ้วยอะ The Death นะคะ The Death นี่ชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนาะที่ผ่านมาคุณอาจจะห่างอะไรจากใครมาหรือคิดว่าจบแล้ว นะ6เดือนนี้ขอโทษค่ะ3เดือนนี้นะคะ6ถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่ที่ไนท์ถือถ้วย มีใครสักคนที่จะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะอยากจะวนกลับมาคุณอาจจะเคยกับอยู่กับเขาเป็นครอบครัวพูดเรื่องสถานะครอบครัวด้วยกันแล้วหรือคนที่เคยห่างและเทกันมานะคะหรือคนที่เคยทำอะไรลับหลังเราหรือบางคนไปไปกลับกับคนนี้ขาดกันก็ไม่ขาดก็ได้นะคะเพื่อนๆอ่ะมาดูกัน ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างของราศีตุลลัคนาตุลราศีตุลคุยกับธนูลัคนาธนูนะคะอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกขึ้นมาด้วยเนาะแล้วก็ ธาตุลมตุลกุมเมถุนราศีกุมลัคนากุม2ดาบนะคะใบแรกเลยที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง7เหรียญ ควีนดาบนี่ธาตุลมนะคะ ธาตุเดียวกับคุณเนาะตุลกุมเมถุน นะคะ ธาตุไฟเมษสิงหนู สิงห์ลัคนาสิงห์ The Tower เนาะมีใครจบอะไรกระทันหันหรือเปล่าคะ จบแบบ นะคะ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ Knight ถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร นะคะแล้วก็ The Judgment 2ไม้เท้า9ดาบ10ถ้วย นะคะ 8ถ้วยนะคะ แล้วไพ่10ดาบนะเพื่อนๆหมอขอถอดออกเลยนะนะคะ ที่ผ่านมาชาวนะคะราศีตุลเหนื่อยกับความรักหรือโดนแทงข้างหลังเจ็บปวดและเสียใจ The Tower นะคะเป็นการจับได้ไปโป๊แตกหรือไม่ก็คือจบกระทันหันนะบางคนเอ๊ะสงสัย อยู่ๆก็โดนเทไปนะเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยหรอกมันเหมือนเขาแอบทำอะไรลับหลังเราตั้งนานแล้วเขาอาจจะคุยกับคนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในที่ทำงานหรือสายงานที่ใกล้ๆกันได้ด้วย นะคะหรือบางคนความรักที่เป็นคนที่อยู่ไกลแตกต่างนะคะความสัมพันธ์มันขาดนะมันมีช่องว่างมันไม่เติมเต็มได้ด้วยนะคะตรงนี้ มันเป็นช่วงที่ judgment เป็นความรักเหมือน บางท่านมันเป็นวิบากกรรมนะคะที่ทำให้แม่หมอบอกเลย10ถ้วยขึ้นมาหลายรอบแล้วแปลว่าคุณกับเขาอาจจะเคยพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วหรือไม่ก็เป็นครอบครัวแล้วด้วย นะคะมันเป็น วิบากกรรมที่ทำให้ต้องพลัดพรากห่างเหินหรือมีคนมาแทรกมาซ้อนนะเพื่อนๆตรงนี้นะขึ้นมา หรือบางคนเนี่ยไปไปกลับกลับอยู่คนนี้นะคะเมื่อไหร่จะหลุดนะคะคุณต้องใจแข็งนิดนึงเนาะจัติกขออภัยกับควีนดาบไพ่ตรงนี้มันหมายถึงว่า เราอยากจะตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปนะมันเหนื่อยเป็นสภาวะที่ทน นะคะของคุณเนาะสเตนนะคะเป็นสภาวะที่เรานอกเหนือการควบคุมคุณ พยายามแล้วนะที่จะ balance นะคะอยากให้ไปให้ถึงฝั่งครอบครัวแล้วค่ะก็7เหรียญเลข7ก็เป็นดาวเสาร์ทุกข์ใจกับคนนี้แม่หมอว่าคุณน่าจะคบกับเขามานานแล้วด้วยเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะคะถ้าใครมีแฟนที่ผ่านมาเหนื่อย9ดาบเครียดคิดเยอะนะคะทุกข์ใจในความสัมพันธ์บางคนก็นิ่งเงียบไป นะคะที่ผ่านมา2ดาบเป็นสภาวะที่อาจจะเป็น2อย่างที่เขาต้องตัดสินใจนะคะแต่ไพ่2ดาบขึ้นมาส่วนใหญ่เป็นการที่นิ่งเงียบตัดสินใจอะไรไม่ได้ นะคะรักพี่เสียดายน้องได้ด้วยนะคะบางคนอาจจะนิ่งเงียบไปบางคนมีคนมาแทรกมาซ้อนนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ คะมีคนที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่เติมเต็มถ้าไม่ได้อยู่ไกลถ้าอยู่ใกล้มันก็ขาดบางอย่างแต่หมอบอกก่อนนะบางคนบอกโอ้ยนะคะแทบจะป้อนข้าวป้อนน้ำแล้วใช่นะคะ เราดีอยู่แล้วเขาอาจจะไม่เติมไม่เต็มเองก็ได้นะคะหมอบอกก่อนอันนี้นะคะ อ่ะมาดูกันณปัจจุบันนะคะมาปัจจุบันถึงนะคะ3เดือนนี้เนาะมาส่องดูกันว่าคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นเขาเป็นยังไงนะคะสมมุติถ้าเขาไปมีคนคุยใหม่แล้วไปได้ดีมีสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเขาเงียบนิ่งไปนะคะไปทำอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือ คุณโสดนะคะคุณมีเกณฑ์พบเจอใคร นะคะ ไพ่ใบแรก The Judgment The Magician The Lover เมถุนลัคนาเมถุนนะคะ1ถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก6ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า 6ดาบ ควีนถือไม้เท้านะคะ นอกนั้นหมออ่านธาตุให้หมดแล้วนะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะคะ1ดาบเนาะ เด็กถือดาบนะคะ คนที่ถูกปิดกั้นหรือมีกำแพง หรือถูกบล็อกกันไป แม่หมอว่าเขาส่องคุณอยู่ นะคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะควีนถ้วย10ถ้วย เชื่อไหมคะ หมอบอกคุณนิดนึง บางครั้งน่ะ มันเป็นวิบากกรรมที่มีคนมาแทรกมาซ้อน มันถึงเวลาที่เราจะต้องเจ็บ แล้วนะคะ บางคนถามว่าแล้วเขาทำกับเราล่ะคะมันก็เป็นเหมือนกัน ดีหรือไม่ดี มันย้อนสอนหาเราทุกคนทุกท่านถูกไหมคะ เวลาบุญส่งผล มันก็จะมีประสบผลสำเร็จ อะไรก็ราบรื่นทำประสบผลสำเร็จ เวลาที่วิบากกรรมมาให้ผลส่งผลนะคะ เราก็มีแต่ความทุกข์ใจ แม่หมอว่าเข้าไปแล้วอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ จัดเมนเป็นไพ่วิบากกรรม เป็นเทพเจ้ากาเบียนเป่าแต่ทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะคะ แม่หมอว่าเขาตื่นรู้บางสิ่งเห็นไพ่ของคุณขึ้นมาเนี่ย ในถือถ้วยนะคะ มีคนที่ห่างเหิน หรือมีคนที่ถูกปิดกั้นมีกำแพงเขาส่องเริ่มส่องคุณ นะคะ อยากเคลียร์กับคุณนะ มันเหมือนความรู้สึกนี้ The Lover นะคะ เมถุนลัคนาเมถุน มัน The Lover นี่ไม่ใช่ความรักที่ดีที่สุดนะคะ เป็นความรักที่แบบลุ่มหลง นะคะ ลุ่มหลง ทางทุกใช่ไหมล่ะคนเราก็มีแค่เนื้อหนังมังสานะไปหลงอะไรบางอย่างหลงเด็กหลงอะไรหลงนะคะสิ่งอื่นนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ได้ด้วย นะคะ เมื่อหายหลงก็ทีนี้งงแล้วอยู่ในป่า <laughs> ลึกเนาะก็จะเดินทางออกมาได้นะคะ ก็จะตื่นรู้มันอาจจะนานนิดนึง นานจนคุณอาจจะสายสำหรับเขาก็ได้นะคะ คนที่เพิ่งตื่นรู้ เพราะว่าเราเริ่มอยู่ได้เราเริ่มโฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ แม่หมอว่าเขาเริ่มคิดได้เริ่มทบทวนนะคะ เริ่มส่องคุณละ หรือบางคนนะคะ ถ้าโสด นะคะ หรือบางท่านนะคะ เป็นความรักที่คุยกันแล้ว รู้สึกว่าถูกชะตา แต่มันยังคลุมเครือที่ผ่านมา แม่หมอว่ามันจะมีวิถีทางที่ชัดขึ้น ชัดเจนในความรู้สึกนะคะ บันไดขั้นหนึ่งคุณคุยกับเขาอาจจะขยับเป็นบันไดขั้น2อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ความสัมพันธ์มาถูกดำเนินไปนะ แต่ค่อยเป็นค่อยไป แต่พัฒนาได้คำว่าค่อยไปหมอขอขยายนิดนึงไม่ใช่3ปี7ปีก็ยังอยู่เหมือนเดิมมันไม่ใช่นะคะ อันนี้คุณต้องคิดได้แล้วล่ะ <laughs> ถูกไหมเพราะดิจัดเมนต์ส่วนใหญ่นะคะ รู้จักกันปี2ปีนะคะ ปีที่2เรามันเริ่มมองอนาคตแล้วว่าเราจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ปีที่3แต่งนะคะเพื่อนๆหรือไม่ก็ย้ายไปอยู่ด้วยกัน ก็คือ มันพูดถึงอนาคตแล้ว แต่ถ้าคบเกิน3ปีนะคะ ยังไม่ได้ลงเอยยังไม่ได้พูดอนาคต เขาเรียกว่ามันต้องเฟดตัวนะคะ มันเป็นจบตามไพ่อะนะคะ มันเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ ถ้าโสดคุณจะได้มีเกณฑ์พบคนที่เข้าใจ พบคนที่รู้สึกใช่นะคะ เนี่ย เป็นการเดินหน้าอาจจะพบจากการเดินทาง เป็นคนทางไกลนะคะเพื่อนๆนะคะ หรือเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือสายงานสายเพื่อนได้หมดนะคะ ตรงนี้นะ เป็นคนที่แตกต่างคุณได้ด้วยนะ นะคะ คนคนนี้อาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมีแฟนแล้ว เขาค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์ แต่คุณจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ แล้วจะค่อยๆเฟดตัว นะ จะมีเหลือแค่เราสองคนนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ ไพ่มันขึ้นอย่างนี้ นะเป็นคนที่ชัดเจนก็คือคุณนะคะบางท่านมีคนแอบชอบคุณอยู่นะเขาชอบส่องชอบมองคุณอยู่ <laughs> โอเคมาดูกันนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะตรงนี้มีคนบางคนอยากวนกลับมาหาคุณอย่างจริงด้วยตกตำแหน่งความคิดของเขา มาดูกันนะคะคนที่ คุณจะคบคนที่คุณจะคุยเขาคิดยังไงคุณหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็น เขาคิดและรู้สึกไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลบ้างนะคะ5ถ้วยใบแรกเลย <laughs> เสียดายสิคะคิดถึงสิคะเคยอยู่เป็นแฟนเป็นครอบครัวหมอบอกเลยนะคะประสบการณ์ที่ดูดวงมานานเนี่ย คนนะคะถ้าเป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแล้วไม่ว่าไปหลงอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะเมื่อตาสว่างแล้วมักนึกถึงครอบครัวตัวเองคิดถึงคนที่เคยอยู่เคียงข้างคนที่เคยดูแลเขา นะคะแต่บางคนอาจจะสายเกินไปก็ได้ถูกไหมคะเนี่ยเขาเสียดายเขาคิดถึงเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆ นะคะตรงนี้นะถ้าคุณมีปัญหา แม่หมอว่าถ้าไพ่มาถูกจริตกับบางท่านนะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะมีโอกาสได้ปรับตัวเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพราะยังไงนะคะพรหมลิขิตจะนำพาคุณกับเขาได้กลับมาคืนดีกันสำหรับบางคนที่ เขาโชคชะตาวาสนาจริงๆนะคะแม่หมออ่านตามไพ่จริงๆเลยถ้าไม่ใช่นะคะ ศีลไม่เสมอกันมันก็ต้องจบหรือไม่ก็คือ คุณทำความดีให้เขาเยอะแยะบางทีเขาอาจจะเป็นแค่คู่วิบากกรรมที่จรมาให้คุณเราชดใช้บางอย่างเพื่อจบไปแล้วชีวิตคุณจะเริ่มดีจะเริ่มปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะงานไม่ว่าจะเรื่องความรักค่ะเพื่อนๆนะคะอย่ามัวแต่เสียใจเนาะนะคะ มองอะไรที่มันดีๆนะคะสองถ้วยเห็นไหมคะเขาคิดยังไงนะสองถ้วยนะคะ สี่ไม้เท้า หกถ้วยนะคะ สี่เหรียญ มันเหมือนเขายังหวงแหนความรู้สึกนี้กับคุณอยู่ The Star The Strength นะคะ8ไม้เท้า The Empress เด็กถือเหรียญเจ้าติกนะคะ9ดาบเครียดมากเลยตอนนี้แล้วก็กลัวคุณไม่รับด้วยคุณเป็นควีนดาบ อันนี้เป็นความรู้สึกเขาที่คิดเขาอาจจะทำอะไรคุณเยอะนะ <laughs> เนาะนะคะก็เลยเหมือนมีความกลัวความกังวลด้วยนะคะดูนะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา ค่ะ มาดูกันเอาคนที่มีประเด็นก่อนนะคะคนที่มีประเด็นโดยเฉพาะหมอขอนะคะ พูดถึงคนที่เคย เป็นแฟนกันแล้วเป็นครอบครัวแล้วนะคะตรงนี้นะมันบ่งบอกตั้งแต่ตรงนี้ละ10ถ้วยนะคะตรงนี้ขึ้นมา4ไม้เท้าหรือคบกันระยะหนึ่ง แม่หมอว่าเขาคิดว่าคือคุณคือ Empress อยู่แล้วอะชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคือ Empress คนที่ใช่คนที่ดูแลเขาดีมากๆแม่หมอว่า คนเรานะคะมันไม่ใช่แก่นของความรักจริงๆเมื่อไปหลงอะไรบางอย่างเมื่อมันลืมตาสว่างแล้วไม่สามารถมามีใครแทนที่คุณได้หรอก นะคะเขาจะคิดถึงคุณ คิดถึงคนที่เคยดูแลเอาใจใส่เขาค่ะนะคะเขาจะกลับมาคราวนี้แม่หมอว่าเขาจะเชื่องยอมคุณทุกอย่างเพราะว่า ยอมเพราะความดีของคุณนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะอย่าคิดถึงคุณมากมายนะสองถ้วยอยากกลับมาคืนดีนะคะเมื่อไปแล้วจะเกิดการเปรียบเทียบและชั่งใจไม่มีใคร ดีเหมือนคุณอีกแล้วล่ะราศีตุลเครียดมากตอนนี้ กลัวคุณไม่รับนะคะ ตรงนี้นะ ถือดาบนะคะ เขาอาจจะคิดไปเองนะคะ หรือ ทำเราไว้เยอะก็ได้อะอยากพูดอยากคุย รู้สึกผิดและเสียใจในบางสิ่งบางอย่างที่ทำไป นะคะ ตรงนี้นะสำหรับคนที่มีประเด็น เพราะคุณเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดนะคะ ตรงนี้เนาะเสียดายแย่เลยนะคะเป็นหมอนะ เจอคนดีๆแล้วไม่รู้จักรักษาไว้ ถูกไหมคะ คนดีๆมันหายากนะหมอบอกเลยทุกวันนี้นะคะ ทีนี้เอากรณีคนโสดหรือคนที่กำลังคุยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะแม่หมอว่ามันผ่านบททดสอบหลายสิ่งหลายหลายอย่างเขานะคะ ถ้าท่านใดที่คบกันมาแล้วเอ๊ะทำไม เราถึงรู้สึกดีคนนี้เขาก็รู้สึกดี แต่ทำไมเขารู้สึกยังไม่ให้สถานะยังไม่เหมือน คบกันใช่ไหมคะ เหมือนเราทำงานเราก็มีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบ้างนะคะถูกไหม <laughs> แม่หมอว่าเขาจะคิดว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขานะมีโอกาสนะที่เขาจะคิดเรื่องอนาคตกับคุณ แต่หรือบางครั้งก็อาจจะคิดว่า สร้างเงินสร้างงานก่อนมีเงินมีทองมีอะไรที่มั่นคงก่อนนะคะก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยแม่หมอบอกเลยว่า คุณนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขาให้และได้รับพอๆกัน เป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขานะคะแต่คนนี้อาจจะขี้กังวลขี้กลัวเขาอาจจะเคยเจ็บและเคยพังมาก็ได้นะคะทำให้เขาคิดเยอะ ทำให้เขาดูนานนะคะเพื่อนๆ <laughs> นะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดแน่นอนละค่ะ อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างคุณเข้ามาได้ด้วยนะคะ อยากพูดอยากคุยกับคุณคบกับคุณ คุณก็คงรู้สึกดีกับเขาเหมือนกันละถ้าสองถ้วยคงไม่เกิดขึ้น เขาบอกว่าคุณคือ Empress ของเขา เป็นคนที่มีค่าที่สุดคำว่ามีค่าหมายถึงว่า ถ้วยเห็นไหมคะเนี่ยตกตำแหน่งความคิด ถ้วยคือ หมอเคยพูดนะคะ ถ้วยก็คืออารมณ์ความรู้สึกก็คือคนที่ใช่แล้วค่ะตรงใจเหรียญก็คือการจับต้องได้ หรือสิ่งที่เรามีค่านะคะ เราเอาง่ายๆ เราสวยเราดูดีเราทำงานเรามีเงิน ถูกไหมคะ เราไม่ได้นั่งรอใคร นะคะ สังคมสมัยนี้ต้องการเหมือนนะคะ ต้องการผู้หญิงเก่งนะคะ ต้องการผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ เขาก็เช่นกันมาเจอกันโอ้โห มีค่ามากเลยคุณนะคะ เนี่ยเป็น The Star โปรไฟล์ดีด้วย แม่หมอว่าราศีตุลเนี่ย นะเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่สวย เป็นคนที่ดูดีด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณมีเป้าหมาย นั่นแหละค่ะสิ่งที่ทุกคนนะเจอคุณแล้วไม่อยากวางตรงนี้ ถ้าเขาวางคุณลงแปลว่าอ๋อเขาพร้อมที่จะให้ใครมาจีบคุณแทนแล้วถูกไหม <laughs> อันนี้ความคิดของเขานะคะโอ้เขาแม่หมอว่าเขาหวงคุณด้วย นะคนเก่าก็นึกถึงนะคะ ถ้าท่านใดที่กำลังมีปัญหาส่วนคนโสดแปลว่าความสัมพันธ์คุณอีกก้าวระดับหนึ่งที่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อ่ะมาดูความรัก3เดือนนี้จะเป็นยังไงของราศีตุลลัคนาตุลบ้าง ใบแรก10ถ้วยนะคะ ความอบอุ่นและความเติมเต็มนะคะกำลังมานะควีนถ้วยมีใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ไหมคะ ตรงนี้ Judgment ขออภัยค่ะ The Magician ชาวราศีตุลเป็นคนมีเซนส์เนาะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะโอ้หกถ้วย <laughs> แรงมากเลยกระโดดออกมาเลยนะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมความคิดของเขา นะคะแล้วเขาก็มาตามความคิดคนที่มีปัญหานะคะเขาจะย้อนกลับมาเห็นคุณเห็นค่าของเราอาจจะมาปรับเปลี่ยนบางสิ่งถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะตรงนี้นะ ขอดูอีกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ3 เดือนนี้ ของราศีตุลลัคนาตุลนะคะ แต่มันไม่ง่ายสิ <laughs> ควีนดาบขึ้นมาเลยคุณบอกว่าใครก็ตามที่เข้ามาต้องชัดเจนจริงๆคุณจะ fix ทุกคนที่เข้ามาค่ะว่า fix คือต้องใช่จริงๆนะคะต้องผ่านอะไรกับเราต้องคบนะคะดู ระยะยาวนิดนึงไม่ใช่ปูปรับแล้วคุณจะทุ่มเทให้ทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยคุณอยากได้เป็นความรักที่ ให้และได้รับพอๆกับคุณเป็นความรักที่ยุติธรรมเท่าเทียมนะคะเพื่อนๆเหนื่อยและกับการที่เรารักอยู่ฝ่ายเดียวดูแลฝ่ายเดียวง้ออยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เสียใจอยู่ฝ่ายเดียวคุณไม่ได้แคร์เราเลยอะไรคุณยังประมาณนี้นะคะตรงนี้เนาะ นะ1เหรียญนะคะ4ไม้เท้า นะคะ The Sun เนาะ เด็กถือไม้เท้านะคะ มันถึงเวลาแล้วที่ราศีตุลลัคนาตุลถ้าใครไม่ใช่นะคะชีวิตคุณ ต้องการความสุขนะคะต้องการความเติมเต็มต้องการความมั่นใจ นะคะไพ่ตรงนี้นะมันถึงเวลาแล้วที่ถ้ามันไม่ใช่นะคะคุณจะมุฟไปข้างหน้านะคะเพื่อนๆตรงนี้นะอยู่กับตัวเองนะคะแล้วโชคชะตาวาสนาจะนำพาใครสักคนมาสู่คุณสำหรับคนที่จบกับใครเหนื่อยกับใครมานานนะคะเพื่อนๆดวงดาวโยกย้ายนะวันที่19 เมษายนเนี่ยนะคะดาวพฤหัส นะคะถ้าไม่ใช่ต้องจบไปถ้าใช่มันจะเป็นบททดสอบบางสิ่งบางอย่างถ้ากลับมาคราวนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้น นะคะมันจะเป็นการปรับการจูนเขาจะเห็นคุณเห็นค่าของคุณ นะคะณตรงนี้นะคะเพราะว่าคุณไม่เหมือนเดิมอีกแล้วคุณเข้มแข็งกว่าเดิมนะคะอันแบบเดิมคุณไม่เอาแล้วคุณต้องการความเปลี่ยนแปลง นะ คนเก่านี่แหละแต่ในต้องมาในรูปแบบใหม่นะคะแต่ถ้าไม่ใช่คุณพอแล้วนายคุณเหนื่อยแล้ว นะคะแต่ว่าแม่หมอบอกนะแล้วแต่คุณเพราะว่าไพ่มันเหมือนคุณไม่ได้ง่ายสำหรับคนที่จะเข้ามาอีกแล้วแม่หมอว่า คนเดิมนะคะเพื่อนๆจะกลับมา คนที่เคยเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวเขาไปแล้วไม่ดีไม่ได้ดีเขาส่องดูคุณแล้วล่ะใจเขาลึกๆนะคะอยากกลับมา พูดมาคุยเพราะคุณคือครอบครัวคุณคือคนที่ใช่ที่สุดนะคะไปเรียนรู้โลกใบใหม่แล้วที่มันไม่ได้มีใครดีเท่าคุณอีกแล้วนะคะมันไม่เติมเต็มเท่าคุณอีกแล้วตรงนี้นะคะ เนี่ยคุณเป็นสิ่งที่ใช่ที่สุดแล้ว นะคะแต่ถ้ากรณีคนโสดแม่หมอว่าความสัมพันธ์นะคะคุณจะได้เจอคนที่อาจจะแตกต่างกับเราเช่นหน้าตาทางสังคมเขามีชื่อเสียงหรือคุณมี นะคะเป็นความรักที่อาจจะเป็นครอบครัวได้ด้วยนะคะคนนี้อาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านการมีครอบครัวเขาจะเข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์ของคุณนะคะจัสติกเป็นความรักที่เท่าเทียมเป็นความรักที่เดอะซันให้ความสุขคุณไม่อยากจะเปิดใจแต่คนนี้เข้ามาทำให้คุณยิ้มได้ค่ะเพื่อนๆนะคะเขาเห็นคุณมีค่ามากเลยเป็นสิ่งที่เขาตามหานะเพื่อนๆเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถคุณจะไปควบคู่กันเพราะไพ่มันขึ้นมาคู่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เนาะนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะตรงนี้นะ อะไรแบบเดิมคุณไม่อยากได้แล้วนะคะ โอเคแม่หมอขออนุญาตเก็บนะ ทีนี้มาดูความรักกันบ้างนะ ความรักขออภัยค่ะมาดูการงานการเงินนะ ตะกี้พูดความรักไปแล้ว1เหรียญชาวราศีตุลมีโชคนะคะหรือไม่ก็คือ มีโอกาสใหม่ๆทางการเงินเข้ามานะคะตรงนี้นะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้นะคะ มีฐานลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะตรงนี้นะ คุณกำลังมองหาอยู่ว่าจะทำอะไรนะคะตรงนี้นะไฮลแฟนนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาบุญกุศลเกื้อหนุนได้ด้วยนะคะราศีตุล ควีนถือไม้เท้าคุณเป็นคนเก่งนะมีความสามารถสามไม้เท้าเป็นการขยับขยายมองว่าคุณไม่ได้ทำอย่างเดียวงานคุณต้องมองหาอะไรเสริมเพิ่มเติม นะคะควีนเหรียญนะคะเป็นคนที่มั่นคง ในเรื่องการเงินนะคะ ตรงนี้นะ คะ คิงถือไม้เท้าอาจจะมีความอึดอัดมีความกดดันบ้างเรื่องอะไรนะคะ10ไม้เท้าคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นเสาหลักครอบครัวมีภาระจุกจิกที่จะต้องจ่ายหรือเปล่านะคะแบกอะไรไว้หรือธุรกิจการงานนะคะไม่มีใครที่คือช่วยคุณได้หมายถึงว่าอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่คุณทำเต็มอยู่คนเดียวก็ได้นะคะตรงนี้นะหรือหน้าที่การงานโตนะภาระเลยเยอะขึ้น ตรงนั้นก็ได้นะคะ ควีนถือถ้วย10เหรียญนะคะ งานมาเต็ม แต่ว่าเงินก็เยอะนะคะเพื่อนๆ10เหรียญพอๆกันบ่งบอกถึงสถานะที่จะมั่นคงขึ้นนะคะได้เงินก้อนใหญ่รายจ่ายก็มีที่จุกจิกที่หมอบอกนะ รายจ่ายเพื่อครอบครัวนะคะ รายจ่ายเพื่อสังคมข้างนอกนะคะหรือตัวเราอะไรประมาณนั้นนะคะไม่ต้องเครียดนะคะไพ่สับไปสับมา9ดาบคุณขึ้นบ่อยมาก <laughs> คิดมากนะคะช่วงนี้ไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเคลียร์ได้ นะคะคุณเป็นคนเก่งเนี่ยขึ้นเขาออกมาแล้วเราอาจจะช่วงนี้นอนไม่หลับนะคะเพื่อนๆอย่าคิดมากนะทุกสิ่งทุกอย่างเราทำดีอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้คุณมีประสบการณ์นะคะบางท่านอาจจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะตรงนี้ The Judgment ได้ประกาศข่าวดีจากแดนไกลบางคนอาจจะอยากไปทำงานต่างประเทศต่างชาตินะคะ The Emperor ขึ้นมา บางคนรับราชการนะคะมีโอกาสนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง8เหรียญเป็นไพ่ที่เงินทองคุณเริ่มสะพัดมากขึ้นรายจ่ายมีนะคะแต่หมอไม่ได้พูดถึงเพราะทุกคนมีแต่รายได้ที่เข้ามานะมันมีเงินนะคะที่มากและได้เก็บอยู่แล้วนะคะตรงนี้บางคนรออะไรอยู่มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จนะคะตรงนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่แม่หมอจะเตือนคือเรื่องความคิดมากของคุณหรือไม่ก็นอนไม่หลับช่วงนี้นะคะ หรือมันก็จุกจิกเรื่องภาระหน้าที่บางสิ่งบางอย่างนะคะคุณไม่สามารถกระจายงานให้ใครได้หรือไม่ก็คือเรานี่แหละค่ะต้องแบกอะไรเป็นเสาหลักครอบครัวรายจ่ายเนี่ยค่ะเพื่อคนนู้นเพื่อคนนี้มันก็เป็นนะ <laughs> หมอก็เป็น <laughs> นะคะแต่ว่าแม่หมอว่าคุณยังมีบุญเกื้อหนุนแถมตัวคุณเป็นคนขยันเป็นคนที่มุ่งมั่นมีเงินมีทองเก็บนะบางคนอยากได้บ้านอยากได้รถก็มีเกณฑ์นะเพื่อนๆอยากมีเงินเก็บมากขึ้นรอไฟแนนซ์ก็ผ่านนะคะบางคนรองานต่างประเทศมองหาโอกาสให้ตัวเอง ประสบผลสำเร็จนะคะดวงดาวคุณ เดินดีมากๆนะคะราศีตุล นะคะไพ่ขอไพ่สรุปเลยแนะนำนะ ขอไพ่สรุปเลยแนะนำ เรื่องความรัก นะคะ ไนท์ถือถ้วย The Sun อ่ะขึ้นมาอีกแล้วนะคะ8เหรียญนะคะ The World Judgment นะคะ ไพ่ Judgment คือไพ่นะคะการประกาศนะคะเพื่อนๆเทพเจ้ากาเบียนเป่าแต่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าผลการกระทำ คำว่าผลการกระทำคือ ถ้าคุณอยากรู้ว่าที่ผ่านมา คนที่เขาจะย้อนกลับมาหาคุณนะคะ ตรงนี้นะ6ถ้วยนะคะ ที่ผ่านมาเขาทำดีกับเรามากน้อยแค่ไหนทุกคนมีข้อเสียนะคะ แต่สมมุติว่าเขาทำผิดพลาดเรื่องทำอะไรแอบลับหลังเราอย่างเงี้ย นะคะคนเราผิดพลาดได้แต่ไม่ใช่ผิดซ้ำผิดซากถูกไหมคะตรงนี้คุณจะดูตามความเป็นจริงคุณจะตาสว่างอะนะคะตอนที่เขายังไม่ตาสว่างคุณเริ่มตาสว่างนะพอเขาตื่นพอเขาคิดได้ บางครั้งนะมันอาจจะสายเกินไปนะคะตรงนี้นะส่วนคนที่เขาให้โอกาสนะคะทุกคนไม่ได้ให้โอกาสตลอดเวลานะคะตรงนี้ The World นะคะเป็นไพ่ที่เรียนรู้สัจธรรมเรียนรู้อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง ความสมบูรณ์ความเติมเต็มคุณนี่แหละค่ะ ตรงนี้นะมีโอกาสบางคนจะวนกลับมาที่นี่มันขึ้นอยู่กับคุณนะอาจจะเป็นคนที่เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวคุณกลับมาง้อมาขอโอกาสมาซ้อน นะคะกลับมาคราวนี้แม่หมอว่าดวงดาวมันเดินดีถ้าใช่สำหรับกันและกันกลับมาเราต้องดีด้วยนะคะแต่ถ้าโสดแม่หมอบอกเลยว่าอันดับหนึ่งของคุณคือการโฟกัสเรื่องเงินทอง บางคนคิดแต่เรื่องเงินทองจริงๆแล้วคุณจะได้เงินทองคุณจะร่ำรวยมากแต่ความรักก็ต้องมีเข้ามาเหมือนกันนะคะตรงนี้แม่หมอบอกเลยว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณมีพร้อมทุกอย่างมีคนเข้าหาบางคนนะคะอาจจะได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศต่างชาติหรือมีคนรักที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆหรือองค์กรต่างประเทศนะคะคนนี้จะเข้ามาในรูปแบบที่ คุณจะผูกจิตกับเขาผูกพันกับเขามานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะ ขอบคุณมากมายราศีตุลลัคนาตุลอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ จะได้ไม่พลาดที่หมอทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวก็ ID Line อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แม่หมอมีช่องนะคะ Super Thanks แล้วนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากสนับสนุนช่องหมอนะคะ ก็กดตรงนั้นได้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ